ครับ
แล้วก็หุ้นไม่ลงเลยกลุ่มนี้ช่วงหลังนะพี่ต่ายเนื้อสัตว์เนี่ยเพราะราคาหมู
ใช่
ใช่
ขึ้น
อืม
ถูกค่ะใช่
ใช่ไหม
เพราะราคาหมูดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ แปดสิบสอง แล้วมีบางช่วงไป แปดสิบสี่ ด้วยนะ อันนี้ก็ขึ้นมาดีนะคะ ตัวราคาไก่เองก็ยืนได้ดีค่ะ
อืม
ยัง สี่สิบ ต้นๆนะคะ ก็ สี่สิบ สี่สิบถึงสี่สิบสอง บาทประมาณนี้ แต่ของเบทาโกเนี่ยส่วนใหญ่ของเขาจะดูง่ายค่ะ เพราะเขาเป็น domestic ซะเยอะ ซะเยอะนะคะ ถ้ามีต่างประเทศเนี่ยเขาจะเป็นกัมพูชากับลาวค่ะ แล้วมีนิดหน่อย สัดส่วนคือนิดหน่อยเลย เพราะนั้นหลักๆเราเราต้องดูในประเทศเป็นหลักเลยค่ะ เพราะนั้นตราบใดที่หมูไทยยังยืนดี ไก่ไทยยังสูงกว่าต้นทุนการเลี้ยงเนี่ย อันเนี้ยกลุ่มในแง่ของกลุ่มเนื้อสัตว์เนี่ยผลประกอบการก็จะดีนะคะ ของกลุ่มเนื้อสัตว์โดยรวมทั้งหมดเนี่ยราคาเนื้อสัตว์เขาสะดุดไปตอนในไตรมาสสี่ เพราะฉะนั้นเราเห็นผลประกอบการเนี่ยก็มีสะดุดสะดุดไป แต่เบทาโกเขาไม่สะดุดนะคะ ของ คิว สี่ เนี่ยจำได้ว่าเขายังยังทรงตัว Q on Q ได้ถือว่าดีมาก แล้วก็มา คิว หนึ่ง เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนตรุษจีนมาแล้วค่ะ จนถึงหลังตรุษจีนเข้ามาเดือนมีนาแล้วเนี่ยราคาเนื้อสัตว์ก็ยังไม่ลงนะคะ ยังเจอเรื่องของ supply ตึงตัวค่ะ โดยเฉพาะราคาหมูของบ้านเราก็ปรับตัวขึ้นมาดีมากนะคะ assumption ที่แต่ใช้เนี่ยกับทั้งปีของทั้งกลุ่มเลยเนี่ยราคาหมูจะใช้ เจ็ดสิบ บาท ซึ่งณปัจจุบันอ่ะ แปดสิบ แปดสิบสอง นะคะ คิดว่าครึ่งปีแรกเนี่ยน่าจะสบายๆแล้วค่ะ น่าจะอยู่ใน range ประมาณเนี้ยสัก แปดสิบ แล้วก็ถ้าจะให้ได้ เจ็ดสิบ ตามที่ assumption ที่เราใช้เนี่ยครึ่งหลังต้องลงเยอะเลย เพื่อให้ทั้งปีได้ เจ็ดสิบ เพราะนั้นถ้าพูดแบบนี้ก็แสดงว่าผลประกอบการที่ทำไว้เนี่ยค่ะ ก็ดูมี upside นะคะ แต่อาจจะต้องปรับตัว assumption ของราคาเนื้อสัตว์ขึ้น โดยเฉพาะราคาหมูนะคะ ส่วนของเบทาโกเนี่ย คิว หนึ่ง กำไรก็จะฟื้นตัวได้ต่อเนื่องในแง่ของ Q on Q คิว สี่ เขาทำไป เก้าร้อย กว่าล้านค่ะ คิว หนึ่ง แต่ว่าต้องมีพัน up เพราะว่าราคาเนื้อสัตว์ขึ้น
อืม
ต้นทุนยังไม่ขึ้นนะคะ คือต้นทุนลงด้วยตัวกากถั่วเหลืองลงนะคะ ข้าวโพดทรงๆ เพราะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยราคาวัตถุดิบทั้งปีเนี่ยน่าจะลงประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เข้ามาช่วยอีกนะคะในแง่ของ margin แล้วก็จะเริ่มรวมตัวธุรกิจไข่ที่เป็นไข่เลยนะคะ ตัวเอกค่ะ ที่สิงคโปร์รวมตั้งแต่ใน quarter หนึ่งนี้แหละเป็นต้นไป ตอนนี้เทรนด์เนี่ยราคาไข่โดยทั่วโลกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะฝั่ง ยู เอส นี่ขึ้นแรงมากขึ้นเป็นหลายเท่าตัวมากเลยค่ะ มีเรื่องของไข้หวัดนกด้วยเรื่องอะไรด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะมีเรื่องของ supply ตัวแม่พันธุ์ไก่ไข่อะไรเงี้ยค่ะ มีเสียหายกันไปบ้าง เราเห็นเทรนด์ราคาไข่เนี่ยปรับตัวขึ้นกันทั่วโลกนะคะ ของสิงคโปร์ก็เช่นเดียวกัน ก็คิดว่าเป็น timing ที่ดีของเบทาโกเหมือนกันในการรวมธุรกิจเข้ามานะคะ แล้วก็ประมาณการเนี่ยเดี๋ยวจะต้องปรับขึ้นนะ เมื่อกี้บอกว่า คิว สี่ เก้าร้อย กว่าล้านนะคะ คิว หนึ่ง แต่ว่าพัน up ถ้าเป็นกำไรของเบทาโกนะ
ครับ
แล้วจะบอกว่าทั้งปีแต่ทำอยู่สองพันเจ็ดร้อย
ทั้งปี อืม
คือทั้งปีทำไว้ สองพันเจ็ดร้อย แต่ คิว หนึ่ง Q เดียวน่าจะพันกว่าแล้วอะค่ะ เดี๋ยวคงต้องเอากำไรของเขาขึ้นอาจจะขึ้น
อย่างน้อยสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไหมพี่ต่าย
จะต้องมีอ่ะ น่าจะขึ้นมา
สามพันกว่าสามพันกลาง
สามพัน กว่า ใช่ ใช่ค่ะยัง
เนาะ
คือคือครึ่งปีแรกเนี่ยก็น่าจะสบายใจได้นะคะ
อืม
เพราะว่าราคาเนื้อสัตว์ยังยืนแข็งแรงอยู่
ครับ
ส่วนที่คุยกันเรื่อง Trade War จะมีทรัมป์มาขึ้นภาษีบ้านเราอะไรจะกระทบไหม หลายๆ sector หลายๆสินค้าอาจจะต้องกังวลนะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มต้นน้ำแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าถ้าเขาจะมาต่อรองเราเนี่ย ตอนนี้รัฐบาลไทยเริ่มพิจารณาสินค้าที่จะไปแลกกับเขาแล้วค่ะ อาจจะต้องนำเข้าของจากเขามากขึ้น ซึ่งหนึ่งในสินค้านั้นคือข้าวโพดนะคะ ก็เริ่มพูดแล้วว่าเราอาจจะต้องไปพิจารณานำเข้าข้าวโพดเข้ามา อันนี้ดีนะคะ จริงๆอาจจะไม่ดีในแง่ของคนปลูกข้าวโพดนะว่ามีคู่แข่งมี แล้วราคาข้าวโพดสหรัฐเนี่ยถูกกว่าเราด้วย รวมค่าขนส่งรวมทุกอย่างมาแล้วเนี่ย ทาง ซี พี เอฟ บอกว่าถูกกว่าบ้านเราอ่ะบาทหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นข้าวโพด อันนี้คือบาทต่อกิโลนะคะ ก็อาจจะไม่ดีกับคนที่ปลูกข้าวโพดค่ะ แต่ถ้าคนเลี้ยงสัตว์เนี่ยชอบเลย เพราะว่าต้นทุนถูกลงนะคะ แล้วก็มีของมามากขึ้น วันนี้ข้าวโพดที่เราปลูกเองก็ไม่พอใช้นะคะ ต้องไปนำเข้าจากพม่าด้วย พม่าก็มีเผาไร่เผาอะไร ก็มีเรื่องของเอ่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เรื่องของสภาพอากาศสิ่งแวดล้อม ก็ถ้าเราสวิตช์ไปนำเข้าจากสหรัฐได้มากขึ้น อันนี้จะเป็นผลบวกกับต้นน้ำนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของ valuation พี อี ของ เบทาโก ก็ปรับตรงตัวลงมาพอสมควร จากปีที่แล้วแต่เห็น ยี่สิบ นะ ถ้าเป็น พี อี นะคะ ตอนนี้ สิบ ต้นละค่ะ ลงมาสูสีกับ ซี พี เอฟ เลยนะคะ แล้วก็ตัว dividend yield ก็ประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อาจจะไม่ได้สูงมากแต่ก็ไม่ได้น้อยจนเกินไป ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของ upside ในการปรับประมาณการ valuation แล้วก็ momentum เรื่องของราคาเนื้อสัตว์อันนี้สำคัญที่สุด แล้วก็เป็น pick ของเรานะคะ ตัว เบทาโก เป้าหมาย ยี่สิบสี่ บาทค่ะ